ผู้โดยสารที่จะเดินทางจากสนามบินนานาชาติขอนแก่นไปสุวรรณภูมิเที่ยวบินเวลา 7:30 น.ต้องเลื่อนไฟล์บินออกไปนะคะหลังจากพนักงานแจ้งว่าเครื่องบินไม่สามารถที่จะลงจอดที่สนามบินได้เนื่องจากว่าเช้าวันนี้สภาพอากาศแปรปรวนค่ะมีหมอกลงหนาก็ส่งผลกระทบต่อวิสัยทัศน์การบิน ผู้โดยสารท่านหนึ่งก็วางแผนเดินทางไปต่างประเทศในเวลาเที่ยงวันนี้นะคะแต่เมื่อไม่สามารถที่จะเดินทางออกจากขอนแก่นได้ก็ทำให้ไม่ทันเวลาขึ้นบินไปยังต่างประเทศก็เลยต้องยกเลิกเที่ยวบินแล้วก็ซื้อตั๋วใหม่โดยจะเดินทางออกจากประเทศไทยในเวลาเที่ยงคืนแต่ก็บอกนะคะว่าเข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งตอนนี้ที่สนามบินขอนแก่นมีเที่ยวบินที่ล่าช้า5เที่ยวบินค่ะ
จะเดินทางไปที่สุวรรณภูมิค่ะ
แล้วเป็นไงครับเขาแจ้งว่าไง
เขาแจ้งว่าพอดีว่าจริงๆอ่ะเรามี flight ที่จะไปลอนดอนนะคะ
อ่า
ค่ะแล้วสภาพอากาศมันแย่ค่ะเขาบอกว่าไม่สามารถที่จะเอาเครื่องขึ้นได้
ครับ
ค่ะ พอเราไปติดต่อ
ก็ต้องรอไปอย่างนั้น
ค่ะคือจริงๆตอนนี้คือตกเครื่อง
อ่า แล้วจะตกไปทางลอนดอน
ค่ะตกลอนดอนแล้วต้องซื้อตั๋วใหม่ก็คือ
อืม
จริงๆมันมี flight ไปลอนดอนตอนบ่ายโมงซึ่งเราตก
อืม
flight นี้แล้วคราวนี้เราจะต้องไปซื้อเนี่ยเราซื้อใหม่อีกทีก็คือเที่ยงคืนค่ะ
อืม
เช่นเดียวกับที่จังหวัดอุดรธานีหมอกหนาปกคลุมพื้นที่นะคะส่งผลกระทบต่อท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานีเช่นกันก็ทำให้เครื่องบินโดยสารไม่สามารถที่จะลงจอดได้จากการตรวจสอบทัศนวิสัยในการมองเห็นก็ยังไม่ดีขึ้นค่ะวัดได้ประมาณ200เมตรเท่านั้นจึงส่งผลทำให้เครื่องบินโดยสารที่จะลงจอดนั้นดีเลย์ออกไปเพื่อรอให้สภาพอากาศนั้นดีขึ้น ด้านหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการการบินท่าอากาศยานอุดรธานีเปิดเผยนะคะว่าวันนี้ท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานีเครื่องบินโดยสารไม่สามารถลงจอดได้รวม4เที่ยวบินค่ะเพราะว่ายังมีหมอกปกคลุมอยู่และก็อากาศนั้นยังไม่เปิดโดยยังไม่สามารถที่จะกำหนดเวลาได้ว่าเครื่องบินนั้นจะสามารถลงจอดได้เมื่อไหร่ค่ะ
เปิดให้ลงได้ประมาณช่วง
อันนี้ก็ยัง confirm ไม่ได้ครับว่า ช่วงเวลาไหนต้องรอ ทางอุตุแจ้งอีกทีว่าอากาศจะเปิดได้ช่วงไหน เพราะตอนนี้อุตุเองก็แจ้งว่ายังไม่มีนะครับยังไม่มีแนวโน้มที่อากาศจะเปิดครับ
อืมครับ
แต่วันนี้น่าจะใช้เวลานานกว่าครับ
ก็คือตอนนี้ก็เครื่องก็ยังไม่สามารถให้บริการ นักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชน
ครับผม
เช่นเดียวกับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะไฟแรกเช้าเนี่ยเวลา 7:25 น.ก็ไม่สามารถที่จะลงจอดได้เช่นกันต้องบินกลับกรุงเทพค่ะส่วนที่จังหวัดเลยเช้าวันนี้ก็มีหมอกปกคลุมหนานะคะส่งผลกระทบต่อวิสัยทัศน์ในการขับขี่ทัศนวิสัยมองเห็นประมาณ 20 เมตรเท่านั้นค่ะก็เลยเตือนผู้ขับขี่ให้ใช้ความระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุค่ะ